สาวแซอออินฟินแลนด์อยากจะชวนแฟนๆไปเก็บเห็ดด้วยกัน เข้าป่าไปเก็บเห็ดทุกวันขอแค่เธอกับฉันไปกับสาวแซออ
สวัสดีทุกคนค่ะวันนี้ อ้อเข้าป่าเห็ดเหลืองค่ะ เห็ดมันปูนะคะ มาลุ้นกันว่า เราจะเจอเห็ดเหลืองไหมวันนี้ ตามอ้อมาเลยนะคะ มาลุ้นกันว่า จะออกหรือยัง Let's go เราไปกันเลยค่ะ อ้อเจอเห็ดมันปูแล้วนะคะ แต่ว่าเขาดอกเล็กอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกเล็กเลยนะคะ แล้วก็ยังเล็กๆอยู่เลยตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดมันปูกำลังออกนะคะ เห็ดฟินแลนด์ออกแล้วค่ะ ดีใจจังเลยค่ะ ถึงเทศกาลหาเห็ดแล้วนะคะ อันนี้เราเอาไว้ก่อน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาเก็บค่ะ เราไปดูข้างหน้ากันเลยนะคะ ว่าเราจะเจอดอกใหญ่ไหมอ๋อมาเจออีกแล้วนะคะ ดอกหนึ่งค่ะ เขากำลังเล็กมากค่ะ นี่ค่ะ อาทิตย์หน้าอ้อว่าเขาจะโตนะคะ แล้วก็มีเห็ดข้างๆค่ะ อ้อไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะคะ สองดอกค่ะ เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะ เอาอาทิตย์หน้า อ้อจะพามาที่เดิมนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันค่ะ ถ้าเขาออกเขาก็จะออกอยู่ที่เดิมนะคะ ถ้าใครมือใหม่ที่จะหาเห็ดจำตำแหน่งไว้ให้ดีๆนะคะ เพราะว่าเขาจะออกที่เดิมๆค่ะ อ้อเจอเห็ดอะไรไม่รู้ค่ะ นี่ค่ะ สามดอก เมื่อกี้ที่เราเห็นสองดอกนะคะ นี่ค่ะ อ้อคิดว่าจะน่าจะกินไม่ได้ค่ะฟินแลนด์ตอนนี้ฝนตกหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ แล้วพรุ่งนี้ก็จะตกอีกค่ะ อ้อว่าเห็ดต้องขึ้นอีกแน่นอนค่ะ ขอเวลาให้เขาโตอีกสักอาทิตย์นะ เราจะมาเก็บใหม่ค่ะ เดี๋ยวไปดูใต้ต้นไม้ อ้อเคยเจอตรงนี้ค่ะ เขาชอบออกในนี้ค่ะ มองหาก่อนนะคะ อืม ยังไม่ออกเลยค่ะ ยังไม่มีวี่แววเลย ยังไม่ออกเลยค่ะ ป่าที่นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหน้าอีกค่ะ ว่าจะมีไหม เมื่อกี้เราเจอแค่สองดอกเองนะคะ ตอนนี้อ้อมาเดินตรงที่ อ้อเคยเก็บทุกปีนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดเหลืองค่ะ เขากำลังออกนะคะ เดี๋ยวอ้อจะเก็บให้ดูดอกนึงค่ะ ยังเล็กตะมุตะมิอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ เห็ดมันปูฟินแลนด์นะคะ หนึ่งดอกค่ะ ก็ยัง เล็กอยู่เลยนะคะ มันเล็กมากค่ะ เราต้องหาดูดีๆนะคะ เขาอาจจะซ่อนอยู่ในพงหญ้าค่ะ นี่ค่ะ เจออีกแล้วค่ะ ตะมุตะมินะคะ สามดอกเลยนะคะ เราซ่อนไว้ก่อนค่ะ ฝากไว้ก่อนนะ อาทิตย์หน้าจะมาเอา อาทิตย์หน้า น่าจะโตแล้วนะคะ เพราะว่า ฝนมาแล้วค่ะ ไม่เห็นเลยนะคะ หญ้าจะรกหน่อยค่ะ ได้ตั้งหนึ่งดอกเลยนะคะ อุปกรณ์เราพร้อมค่ะ แต่ว่าเอาถังมาน้อยเพราะว่า อ้อคิดว่าเขายังไม่ออก เจอแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปสำรวจ ที่ที่เราเคยเก็บก่อนนะคะ อ้อมาเจอแล้วนะคะ แต่ว่า ดอกเขาเล็กมากค่ะ นี่ค่ะ เล็กจิ้วหนึ่งเองค่ะ ยังไม่พอแกงนะคะ ในป่ารกๆแบบเนี้ย มีเห็ดนะคะ เพราะว่ายังไม่มีคนเข้าป่าค่ะ ก็เลยรกหน่อย เราต้องหาดีๆนะคะ อะไรเหลืองๆสะดุดตาไม่ได้เลยค่ะ เนี่ย คิดว่าเห็ด เหลืองๆไม่ใช่นะคะ ใบไม้ค่ะ เราเจอแค่ดอกเดียวเหรอตรงเนี้ย ว้า มีแค่ดอกเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะคะ ตอนนี้อ้อเดินมาตรงที่เขาเคยออกนะคะ วันนี้ค่อนข้างหายากค่ะ เพราะว่า เขาเพิ่งออกนะคะ อุ๊ยเหลืองๆค่ะ นี่ค่ะ ออกแล้วนะคะ กำลังน่ารักเลยค่ะ ตะมุตะมิ แต่อ้อไม่ขอเก็บนะคะ เพราะว่าอาทิตย์หน้า เดี๋ยวอ้อจะมาสำรวจใหม่ค่ะ วันนี้ อยากรู้ว่าเขาออกไหม อาทิตย์หน้า ท่าทางเขาจะ ออกเยอะนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ฝนก็ตก อาทิตย์หน้าฝนก็ตกค่ะ หมดตรงที่อ้อเคยหาแล้วนะคะ คลิปนี้อ้อก็ขอลาเลยละกันค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ